แล้วก็เจียวกระเทียมลงไปให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไป จากนั้นก็ทำการปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ โอ้ยกระเด็น แล้วก็ใส่บวบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดเลย พอผัดจนบวบสุกนะคะ ก็ทำการยกได้เลย พอบวบเริ่มสุกนะคะ น้ำก็จะเริ่มออกมา ค่ะ เป็นอีกเมนูที่ชอบกินนะคะ บวบหอม เอามาผัดก็อร่อยค่ะ แล้วก็เอาไปทำแกงเลียงก็อร่อย แกงเลียงบวบหอม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ น่ากินมากๆเลย